ซึ่งทางด้านของนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมือง ได้ออกมาเปิดเผยถึงกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล หรือบิ๊กโจ๊ก อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สำหรับข้อมูลเทาๆ ที่นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ได้รับมาจากบิ๊กโจ๊ก สำหรับเส้นทางของบิ๊กโจ๊กนั้นมันจะตีบตันลงไปเรื่อยๆ บิ๊กโจ๊กนั้นเคยพูดถึงทั้งเรื่องของนายทักษิณ จนถึงเรื่องของพรรคภูมิใจไทย ที่อ้างว่าไม่สามารถช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้ได้ แต่ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องของพรรคประชาชนเลย เป็นเพราะว่าบิ๊กโจ๊กนั้นเป็นคนให้ข้อมูล และยังมีความคาดหวังว่าบิ๊กโจ๊กนั้นจะเป็นคนที่มีความสามารถในการหาทางออกได้ ถ้าหากวันหนึ่งกลับมาไม่ได้ จะต้องทำอย่างไร และชื่อเสียงของบิ๊กโจ๊กนั้นก็ได้ส่งผลต่อคนใต้ อยากได้มานั่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยนายชูวิทย์นั้นก็ได้ย้ำบอกว่าบิ๊กโจ๊กนั้นคือผู้สนับสนุนของข้อมูลในพรรคส้ม และสมัยก่อนนั้นก็ยังบอกกับตนด้วย ว่าเป็นคนให้ข้อมูลต่างๆ กับโรม แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิด เป็นการให้ข้อมูลและเป็นการให้ของบิ๊กโจ๊ก ซึ่งคิดว่าจะไม่มีอะไรที่รีเทิร์น หรือบิ๊กโจ๊กนั้นคิดอยู่หลายชั้นอยู่แล้ว เขานั้นแตะหมด ยกเว้นพรรคประชาชน พร้อมยังย้ำอีกว่าบิ๊กโจ๊กนั้นจะได้มาปรากฏตัวในทีมบริหารของพรรคส้มแน่นอน